สำบายดีพี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนสบายดีสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็ เราก็เข้าครัวนะพี่น้อง ลวกผักตำลิง แล้วก็สิลวกผักบุ้งนำ สิป่นเขียดน้อยกินพี่น้องเอ้ยเมนูมื้อนี้ กินแลงเนาะพี่น้องเมนูง่ายๆ ง่ายคุมื้อแหละพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่สิได้กินอาหารดีแน่มื้ออื่นนี่ เพราะว่าได้บัตรเชิญ เป็นแขกมีบัตรเชิญ บัตรเชิญงานดองเขาพี่น้องงานดองอยู่บ้านนาโมงบ้านใหญ่พู้นแหละ ลวกผักตำลิงแล้วก็มาลวกผักบุ้งต่อ จะเป็นต้มเขียดน้อยเฮาพี่น้อง เตรียมป่น ลวกผักบุ้ง อาหารเฮาตามมีตามเกิดแหละพี่น้องเอ้ย ป่นเขียดน้อย อ้อยใจ ต้มเรียบร้อยนะพี่น้องลวกผักเรียบร้อย มียายเงิงเป็นคนป่น คันมันหมูน่ะอ้วนบ่
อืม
มันหมาน่ะจ่อย
อืม
เฮานี่สงสัยสิมันหมา นี่คืออาหารเสริมพี่น้อง โอ้ยไข่เป็ดน่ะแม่เอ้ยมันเน่าเลยนะดำกูหูกับหุ่มอยู่
มันเป็นน้ำอยู่บ่
จักแล้วเฮาบ่จัก
เขาซื้อข้าวไว้แล้ว
กระซันเบิ่งเฮ้ย
โอ้ยมันเคี้ยวอมยมอยู่
ตอนนี้กำลังเริ่มตำแล้วพี่น้อง อาหารแลงแสนอร่อย ของครอบครัวเฮามื้อนี้พี่น้อง คือปิ้งปลา อันนี้อีปุ้งอยากพี่น้องคืออยาก ไปซื้อเอาตัวเพิ่นเผาแล้ว ได้มาเป็นสูตร เฮาสนามต้มแล้วให้มาค่ะแม่
อืม
สิบห้าแล้วก็ติดในปะในปะมัน
ตรงตีเตงปาดโถอาหารมื้อนี้พี่น้อง สุดยอดอาหารบ้านเฮา แซ่บมื้อนี้
คือเบิดเอาออกเบิดอันนี้
กินข้าว กินข้าวอีกแล้ว
หึ
หึพ่อแหละ
เมียมาจะใช้อันนี้
เต็มไหมเลยโอ้ผักบัวละผ้าเนี่ยยายเอามา เข้ามานำก๋วยเตี๋ยว
อืม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกัน มากินข้าวห่มผ้ากินปลาห่มถ้วยกินกล้วยห่มหวี
มากินฟรีห่วมค่ะบ่มาอาบน้ำห่วมว่างกันเด้อ
อืม
เจ็บแซ่
เกิดมาเป็นคนศาสตร์เดียว
นี่สิเงาอย่าไปเจอละ
พลังความแขะ อาจารย์หน่อยมาเนี่ย ใส่พัก
กราบสบายดีพี่น้องที่ข่าวน้ำกันเด้อเจ็บแซ่บเด้อพี่น้อง
แซ่บอะไรได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้อย่าว่านางกินแต่ข้าวให้เบิ่งได้ มื้อนี้อาหารแซ่บเลยอยากนำเสนอเมนูพันปลาเผาแล้วก็ป่นเขียดน้อย <coughs> โอ้ยนับซ่องสาวซุยซ่องไม่ใหญ่เงิ่งนี่ไป
มีแต่กินใช่บ่
กินแต่ข้าวเบิดปี <laughs> จะเห็นได้พี่น้องเอ้ยอาชีพเกิดมากินข้าว
เอาแต่ข้าวให้กินพี่น้องเอ้ย
พี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าอยากกินน้ำเด้อาหารแม่ใหญ่เงิ่งเฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้ๆมาพี่น้องมา หมุดจอมากินนำกัน
เจ็บแซ่บเจ็บแซ่บเจ็บแซ่บ
อาหารบ้านเฮาเนาะมันก็แซ่บอยู่ซะแล้ว
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
พ่อใหญ่พาม
ป่นปลา
หือป่นเขียดน้อย
เออเปิดเขียนหน่อยเขียน
มีเขียนน้อยว่ะ
ลืมข้าวแล้วซั่นบ่
ข้าคำ
หิวแห้งจนลืมข้าวเป็นป่นปลาแล้ว อื
เออกินปลาเผา
ม
อืม
แซ่บๆพี่น้อง แซ่บแน่นอนมื้อนี้อาหาร กินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ย สามัคคีในครอบครัว
ไปเลยพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง
แซ่บๆได้อพี่น้องทุกๆคนเนาะสิมาส่งแม่ใหญ่เงิงเนาะ
เอ้า แซ่บแห้ง
มากินน้ำกันแซ่บๆเด้อ
แซ่บแห้งบ่ทันกินกะเตะขากล้องก่อนแล้วขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะตีนนี่คือมาบ่เบิ่งแท้บ่มีตาบ่ได้จะไปเตะกล้องจนสะเทือน
แซ่บๆลูกเต้าเบิดสุขุทุกคนเนาะ
มาจำปนเขียดก่อนนะคะ เอาสุดยากเป็นนั่น ผักบงกับวานแซ่บเนาะ
อืม
ผักบงมีวิตามินผักบงแดง อืมอีแม่เรามากินผักสลัด ผักกะหล่ำแล้วได้ใช่ไหม นี่ยาย มื้ออื่นก็เมื่อกินซีนพี่น้องเอ้ยอยู่เพื่อน งานดอง
โอเค
เขามีตู้งานอีกได้มาแรง
อืม
พอมาผ่อนละวงนะคะบอก
เอาละ
ถ้าอยากขับพัดก็มากินเนาะ
ข้าวพัด
อืม
ข้าวสิพัดขาวบ่
อืม คือกินมึงมาพัด
อิ่มไม่ใจขึ้นมานั่นนะ มากินข้าวพัด
ก่อนนะวงกินเบียร์
อืมตู้ออกมาเตรียมเรียบร้อยเลยแม่
ทำมาหักเลยเนาะ ตู้บักไปก็ตู้ตาตุง ลูกจานป่วงนะ
อืม เห็นหมึกดาวมากลางอยู่
บักดาวก็มากลาง
อืม
อืม
เราจือมันถือ
อืม
ดาวได้เหรอ
ไม่จอยนะกินง่ายปะจ๊ะ
อืม
นั่นแหละบักดาว
อืม
อย่างเดียว
อันนี้ก็ถ่ายลงในเฟซดอก
อืม บักตาเสียงงั้นเนาะตายน่ะ
อืมหกเดือน
อืม
กินข้าวน้ำกับเราคอนสบานนั่นพี่น้อง เรา
อืมก็ห้องลูกระบาด
บ่มีเงินเคยไปอยู่
ไปปัวน้ำอีกขอกูเป็นอาจารย์ค่ะ พักก็คือฮักแท้คือจะว่าละเหรอ ชนมันถือย่างบ่ย่างมันชน ดินบ่เก็บกองแต่ดินบ่
อืม
ผักบงนั่น
อืม มันอยู่ใกล้ทราย
เออ ทำพ่อ น้ำก็บ่หรอก ก็แค่กระล่างเองเนาะ มันก็จะติดเถอะ
ไก่ชาย
บอกกับตัวเองนะ
เคยมากินข้าวแรงหัวมือครับ
จ้านะ
โหนเบิ้ลมือ
มันก็กลายกินกระแรงแล้วเนาะสัน
อืม
มันก็สิเป็นข้าวเที่ยงคืนแล้วกันเมื่อบัดนี้ มีเจอแต่ข้าวพัดแล้ว แนวบ่มักซ้ำ เขาบอกประคูดนำอยู่แม่
มันจัก เบิดบ่เขา
อืม พอได้มีหมู่กับเมื่อมื้ออื่น
เขาก็บักใจน่ะ
สองคน
อืมเขาไปกับปฏิอิบตีบ่
ยัง
มาเชิญเป็นแถบ
อืม
เอาไปถอบอกทวีปน้ำมือ
ได้เบิดบ่
เบิด อีจ่อยอีเจม
ได้บัตรเชิญอีก
อืม
โอ้
มาเชิญนะพิมพ์มามามาแจกในบ้าน เกือบครึ่งหนึ่ง
เรื่องหมูเบิด เอาไปเสียใคร
มาเชิญลายมาเลย
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ เขาปิ้งแต่เฮิงมันปลามันคือแข็ง
มันเกเรวะ
ๆอืม
ต้องบ่บายเอา
คือจะว่าอุ่นๆอยู่
หัว
เขาอุ่นซื่อๆฮะ บ้ากับมันน่วมแล้วก็มันป้าใหม่
เด็กขี้มันเพาะ บ่มักเลยบ่เลย
ทำมาปิ้งสดๆแล้วมันมันนั่นปลา
กินเลยนาง สดไปสดกินมันโลด
คุ้มคุ้ม
นั่งร้านแล้วก่อน ใครอยากคุยกับ
ถ้าก็ยังมีสองปากปากหนึ่งห้าสิห้าสิกินพันปลา ปากหนึ่งสิกินป่นเขียด จกเขามาอีกไง
เนาะ
มันยังเบิดเลย
เกลือแล้วบ่แล้วยังมาใหญ่บ่ ฮะ
เขาเย็นนะ
เอ้าพ่อกับไปหนักยังบ่
เขาเรียกกัน
อืม
จะอุ่นเบิด
อืม
โบราณ
โอ้ย
มันโบราณ เวลามือกิน
ปลาโถกินจะลืมพี่น้องพอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยสิบสองนาทีสบายดี
มาดี